เกิดเหตุอัศจรรย์อีกแล้วค่ะหลังจากที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเดินทางออกมาจากวัดผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์และมาจอดที่ปั๊มน้ำมันค่ะได้มีพระอาจารย์รูปหนึ่งเดินทางเข้ามากราบหลวงปู่ซึ่งพระอาจารย์รูปนี้มีชื่อว่าครูบาศักดิ์ม่อนทรายทองโพธิสัตว์จากอำเภองาวจังหวัดลำปางค่ะท่านบอกว่าขอให้หลวงปู่เคาะหัวให้หน่อยหลวงปู่ก็เปิดกระจกออกมาและเคาะดูแล้วหลวงปู่ก็บอกว่าพี่บอลเอาเงินในกระเป๋าออกมาช่วยท่านที่กำลังสร้างวัดที่ลำปางหน่อยหนึ่งล้านบาทซึ่งเหตุปาฏิหาริย์ก็คือพระอาจารย์รูปนี้และหลวงปู่ศิลาทั้งสองรูปไม่เคยพบกันมาก่อนแต่หลวงปู่ศิลารู้ได้อย่างไรว่าครูบาศักดิ์กำลังสร้างวัดอยู่เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดน้ำตาแห่งความปิติที่หลวงปู่ได้ร่วมทำบุญสร้างวัดที่ลำปางถึงหนึ่งล้านบาทอนุโมทนาบุญค่ะ